สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Bemth507 นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม GTA San Andreas นะฮะ หลายคนก็คิดว่ามันหายไปนานนะฮะ คือจริงๆผมรอเล่นนะฮะ ก็คิดว่าจะลงแล้ว ถ่ายรูปงานไปก่อน โอเคนะฮะ คือผมไปลบไฟล์ status นะคือว่า มันเป็นการเพิ่มเลือดนะฮะมันเป็นการเพิ่มเลือด เต็ม ส่วน regen ก็ปล่อยมันไปนะคือ regen ไม่คือ regen จะใส่แหละ คือถ้าเราเอา regen ออกมันจะไม่ regen ให้เลยนะ อันนี้คืออาจจะโหลดช้านิดนึงนะคือผมมันถ่ายคลิปใช่ไหม คือก็เนาะ เครื่องผมช้านะฮะแต่ใครที่ไวก็ ดีเหมือนกันนะฮะ อันนี้นะนี่ฮะนี่คือผมไอ้นี่เสร็จแล้วนะ นี่ก็คือ นี่ฮะสังเกตได้ว่าเนี่ยผมเอาเนี่ยออกแล้วนะเลือดใช่ไหมฮะ แล้วก็ อะไรต่างๆนะ คือผมเอา status ออกอย่างเดียว มันก็จะลบเลือดแล้วก็ตามด้วยปืนนะสังเกตได้ว่าปืนจะถือแค่ข้างเดียวนะฮะ นี่ฮะ ปืนจะถือแค่ข้างเดียวนะฮะ เนี่ย ไอ้นี่ก็ผมไม่รู้นะฮะนี่ก็อันนี้คือ ถือปืนข้างเดียวนะ ปืนข้างเดียวก็รู้เรื่องนะ เอ้า ลืมไปเลยจำได้ว่าเอา คารถเลยนี่มาใส่นะ คือผมก็รู้นะว่ามันเนาะ นี่คือผมใช้ตัวเกม GTA San 100 300 MB นะฮะ ซึ่งจะบอกว่ามันทำงานได้ดีจริงๆนะ แต่ลืมปรับอันนี้อีก ก็อย่างนี้นะนี่หว่า วันนี้เราก็จะไปป่วนกันนะฮะ โหค้างกันเลยทีเดียว หารถตำรวจก่อนนะฮะ เจอแล้วรถตำรวจ โทษ ตอนนี้ก็ตำรวจจะจับแล้วนะฮะ อันนี้คือจริงๆนะฮะผมทำให้มันเป็นข้างเดียวจริงๆนะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรนี่วะ ปิดก่อนนะฮะ อายจะกระตุก แล้วนี่ก็แปลกด้วยนะฮะ คือปืนก็จะสังเกตนะฮะว่ามันแปลกกันมากนะฮะ เนี่ย คือถ้าใครเล่นในคอมก็รู้เรื่องนะว่ามันถือข้างเดียว รู้แล้วมาจากทางนี้ แล้วมันหายไปไหนวะ อ๋อเดี๋ยวละ ไม่เนียน นี่โดนถีบไปเลยสิ วายวายแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ตามคาดหวังเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำ mission กันเลยนะฮะ ขี้เกียจตามล่าแล้ว เอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอามาจากไหนเนี่ยโอ้ ลืมไปว่าเรา save นี่อยู่นะ จนก็เลยเป็นอย่างเงี้ยแหละ ซึ่งก็บอกว่ามันช้าด้วยนะแล้วไอเสียงนี้มาจากไหนเนี่ย คือมันก็ยังมีอยู่นะฮะ คืออันนี้คือผมก็เนาะ อย่ากด exit แล้วกันนะเพราะว่าคือเดี๋ยวมันแบบ เดี๋ยวมันจะมีแค่ช่องเดียวไง เอา นี่ฮะและนี่ก็คือท่าลงใหม่ ท่าลงใหม่โคตรดีเลย นี่ก็คือท่าลงใหม่ของผมนะ ไม่มีร่มชูชีพ ดีเหมือนกัน คือเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันทำยังไงเนี่ยฮะ ก็ผมคิดว่าไอ้นี่น่าจะฉี่นะเนี่ย <laughs> ถ้าลงใหม่ โคตรโชคดีเลยนะ นี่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  ไอ้ซีเจ ก็บอกแล้วว่าอย่างอย่าง นี่ ถ้าลงใหม่โคตรสุดยอดเลย โอเคเดี๋ยวทำ mission กันเลยนะฮะ นี่คือผมใช้ ตัวเกม 300 MB นะฮะ 300 MB เกลียดอีกแล้วเนี่ย อาจจะแหลกๆนิดนึงนะคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรเอ้าขอโทษ 300 MB จะเป็นอย่างนี้แหละ คือผมใช้สูตร 200 MB แต่ตัวเกมมัน 300 MB รู้ป่ะ <laughs> ไม่รู้อีกแล้วนะสิ คือผมก็ไม่รู้นะว่าจะทำยังไง ไป โคตรกวนตีนอีกแล้วเนี่ย แล้วก็ลื่นทันมาทันตาเห็น บ้าเอ้ย คือหลายคนบอกว่า เนาะ อยากจะให้เห็นแบบเต็มๆนะลงคลิปแบบเต็มๆแล้วก็ไอคลิปนั้นนั่นก็เนาะ โอ้เลยแหละ เลยครับผม แล้วคนบอกว่ามันขึ้นรถไรเดอร์ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ เพราะซีเจมันจะไปขึ้นอง เข้าร้านตัดผมดีกว่านะเข้าร้านตัดผม คือผมก็จำได้ว่าตรงเนี้ยมันเคยขยับอยู่ คือเราต้องเอาทรงดีๆหน่อยฮะ ทรงนี้แล้วกัน โอ้แต่ไม่ได้ว่ะโอ้ เอาประมาณ300แล้วกัน300นะ ตอนนี้เหลือเงินอยู่2 บาท What the fuck เหลือเงินอยู่2 บาทซื้อได้กินซื้อได้แค่ได้สตามิน่าแค่อันเดียวเหรอ โอ้มาเดฟากะ คนกดตีนเลย เราสามารถต่อยไรเดอร์ได้ นี่ต่อยไรเดอร์ต่อยไรเดอร์ เข้าร้านก่อนนะครับ เข้าร้านได้ครับผม นี่ครับ แล้วอย่าไปต่อยคนนะ เดี๋ยว mission fail อีก 2 บาท เอ้า เมื่อกี้ไหม เดี๋ยวไอ้นี่มัน2 บาท มันไม่ใช่ไอ้นี่หน่อยนะ เออ อย่างนี้สิ เงินเหลือ0 บาทพอดี ส่วนวิธีการหาเงินง่ายๆฮะ ให้เรา เข้าร้านไหนร้านหนึ่งก็ได้นะ คือเพราะว่าคือถ้าเราเงินประมาณสักเป็นหน่วยอ่ะ มันจะได้เป็นอย่างเงี้ยฮะ ก่อนเนาะ โอ้ยแหลกอีกแล้ว แหลกทุกกูหาปัญหาเลย นี่คือสาผมแบบ ปรับให้มัน slow slow แล้วก็ยังจะนี่อีกนะ คือผมไม่รู้ไงอันไหนคือแบบไปได้100%ดีที่สุดอ่ะ น่าจะไปลงไฟล์แก้นะส่วนหน่อยนะ GTA San Andreas ก็ไม่มีปัญหานะ เอ้ย GTA San Andreas มีปัญหานะฮะ แต่ GTA San ตัวเต็มเนี่ยแหละ ไม่มีปัญหาผม นะครับ เบรกโคตรเร็วเลย นี่ก็ คือหลายคนบอกว่าทำไมท่าเดิน CJ มันแปลกๆมากเลยอ่ะ มันก็ตัวเกมของมันอยู่แล้วนะฮะ คือผมไม่ได้เล่นทำอะไรอย่างนั้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวก็เธอและนี่ก็คือท่าเดินท่าวิ่งของใหม่ของ CJ นะ ส่วน stamina ที่จะลดก็คือดูตรงด้านขวาล่างนะ คือถ้าสีเขียวเต็มเมื่อไหร่ stamina จะหมดนะ นี่ CJ ก็จะเหนื่อย แต่ถ้าเราวิ่งต่อนี่ก็รู้เรื่องอ่ะ คือใครที่ลงสตาร์อะไรวะ status อ่ะ คือ stamina มันจะเยอะนะฮะ ก็เลยแบบมันจะไม่มีการไอ้นี่ โอเคนะ เดี๋ยวเราก็ไปทำอะไรกันต่อนะ ส่วนวิธีการได้เงินที่ดีที่สุดนะฮะ คุณต้องไปเสกรถมานะ คือใครที่แบบ ใช้สูตร 200 MB มาใส่ในตัวเกม 300 MB ก็ดีเหมือนกันนะฮะ มันเหมือน อันนี้คือผมใช้ตัวเกมอินโดนีเซียนะ คือผมไม่ได้เก่งอินโดนีเซียเลยสักอย่างหนึ่งนะ เข้าใจไหมฮะ คือผมไม่ได้เก่งอินโดนีเซียนะฮะ เนี่ยให้เราขึ้นไปข้างบนสุดนะ แล้วจากนั้นก็ลงมาด้านล่าง แล้วก็ทำการกด power และเราก็จะได้เงินดีเลย ได้เงินเยอะเลยนะฮะ นี่ก็คือเงินของมัน เยอะที่สุดเลย คือเขาบอกว่าตรงเนี้ย มันจะมี ช่วงหนึ่งอ่ะที่มันแบบชนแล้วมันไอเนี่ย นี่ไงตรงนี้ <laughs> เฮ้ว่าแล้ว ต้องตรงนี้ตลอด คือนี้มันไปประกอบฉากของ cutscene นะ มันก็เลยอ้าวแล้วทำไมรถมันมาจากไหนวะเนี่ย อันนี้คือ <laughs> ขอโทษคุณตำรวจ ว่านะ ตายกันทั้งหมู่คณะเลยนะ แต่วิธีการได้เงินที่ได้ถึงหมื่นนะก็ นะฮะ ทำได้แค่เพียงขึ้นรถที่มี4ล้อนะ แต่คือผมจะใช้2ล้อแล้วกัน อ้าวโทษคุณตำรวจ ไม่ได้เจอกันนาน นี่ โอ้ได้แค่300เอง เอามาทำไมวะเนี่ย300 300คือให้เราขึ้นไปบนสูงสุดนะฮะ มันเหมือนแบบว่าปั๊มเงินเลยอะพอขึ้นไปบนสูงสุดก็นี่ละ และจากนั้นก็ลงมา แล้วเราจะได้เงินประมาณ10,000ฮะ คือถ้าเราขึ้นสูงสุดไป เป็นไงฮะ ให้สังเกตที่ตรงนี้ฮะ มาที่ Brave นะฮะ คือมันจะมีคำว่าตรงเนี้ย คือถ้าใครได้ triple insane double อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะได้ถึงหมื่นเลยนะ เนี่ย คือผมได้เป็นหมื่นเลยนะฮะ คุณก็รวยเลยนะ โดยไม่ต้องกด สูตรไอ้นั่นเลยฮะ เนี่ย ไอ้สูตร Money Hill เนี่ย คือจริงๆมันก็ได้นะ เนี่ยฮะ ก็รู้เหมือนกันนะฮะว่ามันทำได้นะฮะ แต่ก็มีการตกโลกนะฮะ คุณก็ต้องระวังด้วยนะฮะ คือเราต้องไปที่ไหนสักที่หนึ่งอะ จากนั้นก็ลงมาด้านล่างฮะ มันคือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะ คือใครที่จะได้ triple double อะไรเงี้ยฮะ คุณก็ อย่างนี้เลยฮะ โอ้ได้ triple ตลอดเลยอะ เนาะ มันเหมือนแบบว่าเหมือนเราไม่ได้ใช้สูตรแต่ว่ามันเป็น money hill ไงฮะ เฮ้ย หูรถสวยจังเลยอะป้า ขอหน่อยฮะ หูตำรวจด้วย แต่ตำรวจรู้ว่า แค่เดินผ่านนี่ก็รู้แล้ว เอ้า วันนี้คุณตำรวจ <laughs> คือผมชอบรถอะไร คือผมชอบรถรุ่น S นะฮะ รถรุ่น S หมายถึงอะไรฮะ ก็เป็นรถที่สวยๆนะฮะ หมายถึงผู้หญิงไม่ได้สวยเลยนะ นี่ฮะ แล้วก็จะเก็บเป็นรถของตัวเองได้นะ คือเนาะ คือใครที่อยากจะเล่นอันเนี้ยฮะ บาสเกตบอลนะ คือเราต้องรอให้มันแบบมีไอ้นี่ขึ้นมาก่อนนะ หรือเราจะเล่น Mission Tangle Up Top ก็ได้นะ คือมันจะแบบมันจะขึ้นมาฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขึ้นมาได้ไง โอเคนะ ก็โอ้16 นาทีแล้วอะยังไม่ได้ทำอะไรเลย มือก็เนาะ คือใครที่อยากจะลง status นะ คือคุณก็ระวังด้วยนะ คือว่าอยาก คือถ้าอยากให้ CJ ถือมือเดียวนะ คุณไม่ต้องลง status นะ มาแล้วฮะ สวัสดีฮะ ส่วนวิธีการเล็งให้มันเหมือนใน GTA ภาคที่ 4 นะ คุณก็กดเล็งอีตัวนั้น นี่ นี่ เล็งหัว แล้วก็กด แล้วเราก็กดเล็ง โอ้ นัดเดียวจอด นัดเดียวจอดเลย ยิงรถตัวเอง ใครที่เห็นว่าตำรวจยิงรถของตัวเองก็รู้เรื่องนะ เดี๋ยวตีให้ นี่ก็หลายคนบอกว่ามันจะนี่ได้นะฮะ ถ้าเปิดอมตะอยู่เว้ย ยิงก็ไม่โดน คือใครที่อยากจะเนาะ เล็งด้วยตัวเอง ใครสั่ง โอ้ สปอนเรื่อยๆนะ ปืนเนี่ย คือเอ้า ยิงอะไรของนายเนี่ย เนี่ย ยิงอะไรของนาย ยิงอะไรของนาย ยิงอะไรของนายฮะ โอเคนะ ส่วนก็ใครที่อยากจะทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ด้วยนะฮะ คือใครที่เกลียดอี shotgun เนี่ย บอกด้วยนะ ใครสั่งอะใครสั่ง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  ยิงฟันแม่ง เลยนี่ตายซะ นัดเดียวจอดครับผม คือเกมอะไรที่มีความรุนแรงก็รุนแรงนะจ๊ะ เอาเก็บ shotgun ไว้ก่อนคือเพราะว่า คุณอยากรู้ไหมฮะว่าปืนสามารถยิงรถขึ้นมาได้ดูนะ <laughs> อ่ะ คือผมชอบอ่ะ <laughs> หายไปเลย เนี่ยหายเลย เออชอบอ่ะ คือใครที่ชอบก็ ใครที่อยากจะสนุกก็ เนาะ ส่วนใครที่อยากจะโหลดตัวเกมอินโดนีเซียก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะฮะ คือลิงก์อินโดนีเซียคุณต้องแบบ เดี๋ยวผมก็ไปทิ้งเดี๋ยวจะไปโหลด ของอินโดนีเซียแล้วกันนะ โอเคนะ คืออะไรคนบอกว่า ทำไมถึงโหลดแบบเกมอินโดนีเซียได้อ่ะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ